แปด แตก
ลวงหนึ่ง อยู่กูนี่ไอ้เหี้ยมันจุ๊บนี่อยู่กูอยู่ไอ้สัตว์กูช่างแม็กอยู่ไอ้สัตว์
เออ
กูจะเก็บสองอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งไงลูกกูหมดมึงเลยสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยยิงก็เน่าไปแล้ว
อู้นั่นไงล่วงไปอีกหนึ่ง
แปดแปดแล้ว
เก้าสอง ไอ้ตัดเก็บหมดเลยกูไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยพาดมันมีแต่โอ้นี่ ออกเลยจากตรงเนี้ยออกเลยจากตรงเนี้ยตรงเนี้ยออกให้ได้ก่อน
ก่อนเปิดนะเราจะ test ให้ทุกคนดูสักรอบนึงแล้วกัน ว่าจะได้บ้าง
เอ้ยเดี๋ยวกูมา
ตัวละครที่ออก
ทางนี้มานี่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 
กลัวออกได้ง่ายไอ้เหี้ยมันออกไม่ได้แล้ว
เป็นตัวละครที่ชุดชิดมากคือลืมเลย แล้วก็เวลากดวิ่งจะฟันฉีกขาด
เฮ้ยตัดตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มาปล่อยกูหน่อยเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
แต่ถ้ากด E จะมากถ้ากด E ก็จะ ไป
ออกลงล่างแล้วอ้อมเลย
การ ตีกลางแขน
ไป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 
ด้วยเท่มากจริงๆก็ไม่ยาก เลย ตัวที่ดีของกาก้าเนี่ยคือเติม skill เนี่ย นี่ครับจะทำ damage ใส่มอนนะแล้วก็มีโอกาส ช็อค คือ skill ทั้งหมดของกาก้าเนี่ยสามารถช็อคมอนได้หมดเลยนะครับ ทั้ง skill ท่าทั้งตัว ultimate ทั้งพรสวรรค์
ข้างหน้าข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
เอ้าไอ้เหี้ยบัฟตายไอ้เหี้ย วิสัตว์
เฮ้ยเคเบิล
ล่าโมเดล
ข้างหน้ามีคนตรงไหนวะ
ตาย
ก็แค่อีไปเรื่อยๆ ก็
ชาร์จแม่งเลยปะ
พูดเลยว่าการ
อุ้ยเฮียแมม
สวรรค์
เอ้า
ก็
ต้องชาร์จยังไงให้โดนยิงตายเหี้ย
ที่สูงครับคือบอกอีกทีนึงถ้าเกิดเป็นเพลงไม่เป็นไร เก็บการันตีไว้คู่หน้าขอให้ได้สับโปสัก
โดดบับเบิ้ลแล้ว
กี่ส่วนเนี้ยก็พอใจแล้ว
อืม
เราชุบโอ้
ดูนี้อ่ะอุ้ย
มึงก็บอกได้ต่อไอ้สัตว์ เออ <laughs> มึงก็บอกได้ต่อไอ้สัตว์แล้วกูจะชุบไอ้แผ่นทอง
ให้เราพอ มาครับ สีฟ้าสีฟ้ายังสีฟ้าอยู่ฟ้าลึกมากและ ได้ชมพูเนี่ยชมพู E0 ไปแล้วเริ่ม ได้มาตัวแรกโอเคอ่ะ
ขึ้น
ตัวสีดาว
ขึ้นน้ำมึงขึ้นน้ำมึง
นะ ไปต่อ20 20ไป ติ้ง ได้ไรคนมา
ขึ้นดิไอ้เหี้ยเอา
ขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูลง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 
เอาไอ้สัตว์
รีบไปรีบ
ก็มึงไม่วิ่งตามกูขึ้นมาไอ้ห่า มันชุบจะชุบแล้วเนี่ย
ปรากฏ
เหี้ยกูลงมาข้างล่างแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ใช้เศษเกลือไปหาแรกเพิ่ม40มา จะว่าไปเซล
โอ้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วไอ้ฟิล์มข้างหลังไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูเกือบเก็บสามแล้วเมื่อกี้เนี่ยเอ้า มึงปล่อยมือทำไมอ่ะ
โอเค 50ทุกวันที่15ครึ่งเดือนครึ่งราคา มีดีพิเศษอัปเดตตลอดทั้งวัน และมีสินค้าลดราคา
เก็บเกาะ เก็บเกาะแดงไปดิฮะของกูอะ มึงจะดึงกูเลยเหรอ
รอเฮีย
น้องประหยัดจัดของกลาง
โดนโดนแม่งโดนแม่งโดนแม่งโดนข้างบนด้วย
ต้องไปที่มีเครื่องต่อ
เดี๋ยวรอมึงเก็บของเดี๋ยวกูจะโยน bubble ให้
อืม มันอยู่บน ขอบเลย
ใช่มันอยู่ข้างบนนึงอะ
สองตัว
มันจะได้ถึงแต่
มาเร็ว
ยศ
ลงไปยัง
มึงเสร็จ
จบแล้ว
มา
ไอ้สัสไอ้เหี้ยมีกิมปี้มันดีจริง เอ้าอีเหี้ยบังกะล้อลงมา
แบบ
ดวง
ไม่ได้ ไปบ่อยแล้วอี
บนหัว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 
จะไปสอบตัวเอง
70รู้สึกเพชรคือจะได้มา74ครับมา74 60นะนี้ หรือ60ไม่มา โอที3โอเค70แล้วนะ70แล้ว จังแล้ว
อุ้ยเฮียมันเจ็บหมดแล้วนะ
โอ้ทรงเสียเศษเกลือมาแล้ว
โอ๊ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเจ็บเม็ด
โอ้โห ออกก่อน70เขาซื้อวงหนึ่งนะ 4ไป
เปิดบอลมันผ่าน
โอ้โห ได้ซ้ำ โอ้ฟ้า สีฟ้าล้วน โอ้โหน่าเกลียดจัด โอ้โหหมดไปแล้ว หมดไปแล้วนะฮะ71
บอกต่อเลย
ทำไมเป็นการเปิดชาเข้า 71 72
เรียบร้อยเลยเฮีย
อ้า โอ้กูเล่นเก่งเจี๊ยบหายเลยไอ้สัส
73เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวดึงดิเดี๋ยวบับเบิ้ลเดี๋ยวดึงดิอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไอ้สัส
ไม่การันตีให้เราด้วยซ้ำ
ไอ้เอ้ยแต่กี้แต่กิฟวี่แม่ง save ทีมดีชิบหายไอ้สัส
ข้อความ นะ
อืม
ทุกคนเพชรหมดแล้วนะ
กิฟวี่ก็ได้วะไอ้สัส
มาสรุปผลประกอบการกันหน่อย